สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ ด้วยข่าวข่าวเป้าหมายการเสริมทัพสำหรับทีมของเรากันก่อนเลย และเรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนฉ่ามากที่สุดในรอบวันที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ เมื่อ Liverpool Echo รายงานอ้างอิงจากต้นตอของฟุตบอลอินไซเดอร์มาอีกทีว่าสโมสรกำลังให้ความสนใจในตัวดาวิด อลาบ้าปราการหลังตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิก มันชัดเจนว่าทีมของเรากำลังต้องการกำลังเสริมเข้ามาเพิ่มเติม หลังเวอร์กิลฟานไดปราการหลังคนสำคัญได้รับบาดเจ็บจากการเข้าปะทะกับจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ นั่นทำให้เขามีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดและต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งเป็นที่คาดการณ์กันว่าอาจจะต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลหรืออาจจะมากกว่านั้น สถานการณ์ของทีมเลวร้ายลงไปอีก เมื่อตัวแทนอย่างฟาบินโญ่ที่เยอร์เก้น คล็อปป์ปรับมาถอยเขาลงมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็น ก็มาได้รับบาดเจ็บไปอีกคน ระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับมิดทิลแลนด์เมื่อกลางสัปดาห์ ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงความขาดแคลนผู้เล่นในตำแหน่งปราการหลังตัวกลางของทีม ด้านอลาบ้าก็เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกหลังบิลสื่อชื่อดังแห่งเมืองเบียร์ระบุว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ครั้งล่าสุดของเขากับสโมสรล่มไปไม่เป็นท่า ดาวเตะทีมชาติออสเตรียมีสัญญากับบาเยิร์นถึงแค่ช่วงซัมเมอร์หน้า และสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวเมื่อถึงตอนนั้น หรือเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป ทั้งนี้นอกจากสื่อของอังกฤษแล้ว แม้กระทั่งสื่อท้องถิ่นของเยอรมันอย่างบาวาเรียนฟุตบอลเวิร์ก็ยังรายงานข่าวไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับอลาบ้าโดยไม่เสียค่าตัวแม้แต่สตางค์แดงเดียว ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง แบ็กซ้าย และปราการหลังตัวกลาง ซึ่งตรงกับความต้องการของเยอร์เก้น คล็อปป์ ขณะเดียวกันเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาอย่างติอาโก อัลคันทาราก็เพิ่งย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และเราก็อาจมีโอกาสได้เห็นพวกเขากลับมาร่วมงานกันอีกครั้งที่แอนฟิลด์ ตามการประเมินของ Transfer Market ระบุว่ามูลค่าของอลาบ้าในปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ และทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์สามารถคว้าตัวเขามาได้แบบฟรีๆจริง ก็จะเป็นอีกดีลระดับ masterpiece ของสโมสรเลยก็ว่าได้ ไหนๆก็พูดถึงปัญหาเกี่ยวกับแนวรับของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมเลยอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นนี้ต่อเนื่องกันไปเลย อย่างที่ได้บอกไปแล้วในตอนต้นว่าฟาบินโญ่ได้รับบาดเจ็บจากเกมกลางสัปดาห์ไปอีกคน และเยอร์เก้น คล็อปป์ก็เลือกส่งรีส วิลเลียมปากหลังอนาคตไกลลงสนามไปแทนที่เขาในเกมดังกล่าว ทว่าหลังเกมนายใหญ่ชาวเยอรมันก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องการนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ฟาบินโญ่รู้สึกเจ็บที่แฮมสตริง และนั่นก็ดูไม่ดีเอาเสียเลย เขาบอกว่าเขาสามารถเล่นต่อได้ แต่วิ่งสปรินต์ไม่ได้ ซึ่งนั่นไม่ได้มีส่วนช่วยเลย เราจะได้เห็นกัน เราจะได้รู้รายละเอียดมากขึ้น หลังเขาเข้ารับการสแกนอย่างละเอียดแล้ว ขณะเดียวกัน คล็อปก็ยังได้เปรยเป็นนัยต่อไปอีกว่า อาจจะเลือกดันดาวรุ่งขึ้นมาแก้ไขปัญหาในแนวรับ ระหว่างช่วงของวิกฤตดังกล่าว รีส วิลเลียมทำได้ดีมากๆ ปัญหาเดียวก็คือเรามีเวลาแค่ สี่ วันก่อนเกมกับเวสต์แฮม และผู้คนจะต่างพูดถึงเขากัน เขาจะต้องพิสูจน์ว่ารับมือกับเรื่องเหล่านั้นได้ คล็อปกล่าว เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ เขาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี และในตอนนี้ก็เพิ่งอายุ สิบเก้า ปี และยังไม่เคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อนเลยทว่าเขาได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว สอง เกม และคว้าชัยชนะได้ทั้งหมด ซึ่งนั่นถือเป็นสิ่งที่สุดยอดมาก เขาทำได้ดีมากๆ แต่นอกจากลีสแล้ว เรายังมีนัทฟิลิปที่อยู่ในทีมชุดลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ส่วนบิลลี่คูเมติโอ ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะกลับมาลงซ้อมได้ทันในวันนี้หรือไม่ แต่เขาจะกลับมาลงซ้อมได้ในเร็ววันนี้ เขายังหนุ่มมากๆ และยังขาดประสบการณ์ มันดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้งานหนึ่งในพวกเขา ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ชัดเจนเลยก็คือ ลีสไม่ใช่ปัญหาของเรา เขาเล่นได้ดีมากๆ เมื่อพูดถึงลีสวิลเลียมปะกหลังดาวโลดของทีมกันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ ผมเลยอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูฉายาใหม่ล่าสุดที่เจ้าตัวเพิ่งได้รับจากบรรดารุ่นพี่ทั้งหลายภายในทีม อย่างที่เราได้ฟังบทสัมภาษณ์ของคล็อปไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าวิลเลียมได้ลงสนามในเกมแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ไปแล้วสองนัด โดยเกมแรกถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาตอนท้ายเกมที่เฉือนเอาชนะอายักซ์อัมสเตอร์ดัมหนึ่งประตูต่อศูนย์ทว่าเกมที่เป็นบททดสอบของเจ้าตัวแบบเต็มๆ ก็คือที่นัดเอาชนะมิดทิลแลนด์สองประตูต่อศูนย์ซึ่งเขาได้ลงเล่นไปราวหนึ่งชั่วโมงกว่าๆ ในทั้งสองเกมดังกล่าวไม่เพียงแต่จะช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะได้เท่านั้น แต่ทีมก็ยังเก็บคลีนชีทได้สำเร็จซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับนักเตะดาวรุ่งอย่างวิลเลียมได้เป็นอย่างดี หลังเกมดังกล่าวเจ้าตัวก็ได้โพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ว่า ดีใจที่ได้ลงเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกนัด ผมโชว์ฟอร์มได้ดี จากเด็กน้อยมาเก็บ สาม คะแนน และคว้าคลีนชีทได้อีก ดิโอโกโชตาที่เป็นผู้ทำประตูเบิกล่องให้กับทีมในเกมนั้น ก็ได้เข้ามาโพสต์ตอบวิลเลียมว่า พี่เบิ้มพร้อมด้วยอีโมจิปรบมือให้ คนต่อมาที่เข้ามาเม้นอีกก็คือแอนดรูโรเบอร์สันที่บอกว่ารักเลยพี่เบิ้ม ส่วนเซอร์ดานชากิลี่ก็มากับเขาด้วย เมื่อคอมเมนต์ว่าทำได้ดีเลยพี่เบิ้ม ด้านฮาวิเอเลียตที่ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ก็เข้ามาตอบด้วยเช่นเดียวกันว่า ใช่เลยพี่เบิ้ม เช่นเดียวกับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เคอร์ติสโจน และโจโกเมส ก็เรียกเขาในแบบเดียวกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ กลับมาดูประเด็นเรื่องราวของข่าวข่าวการซื้อขายนักเตะของทีมเรากันบ้าง แต่คราวนี้มาดูความเป็นไปได้ของนักเตะที่จะย้ายออกจากสโมสร และเขาคนนั้นก็คือดิว็อค โอริกี้ดาวยิงมหาเทพนั่นเอง ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเพียงสองนัดเท่านั้น และเกิดขึ้นในฟุตบอลถ้วยทั้งหมด ได้แก่เกมคาราบาวคัพที่พบกับลินคอล์นซิตี้เมื่อเดือนกันยายน และในเกมแชมเปี้ยนลีกกับมิดทิลแลนด์ นอกจากสองเกมดังกล่าวแล้ว เขาก็ได้ลงเล่นอีกแค่เกมเดียว แต่เป็นในฐานะตัวสำรองสำหรับเกมกับอาร์เซนอลในศึกคาราบาวคัพอีกเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าโอริกี้ยังไม่ได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกแม้แต่เกมเดียวในซีซั่นนี้ และตกอันดับตัวเลือกมากยิ่งขึ้นไปอีก หลังการย้ายเข้ามาของดิอาโกโชตาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก Sport Witness ระบุว่าดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีได้กลายเป็นตัวเลือกอันดับที่ ห้า ในทีมของเยอร์เก้น คล็อปไปโดยปริยายแล้ว สถานะดังกล่าวของเขากับสโมสรทำให้เจ้าตัวรู้สึกเป็นกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อตำแหน่งในทีมชาติเบลเยียมที่เจ้าตัวมุ่งหมายอยากจะไปลุยศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโรในช่วงซัมเมอร์หน้า ในช่วงพักเบรกทีมชาติเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาโรเบโต มาร์ติเนสนายใหญ่เดดเกมก็ไม่เรียกตัวเขาติดทีมเลยด้วยซ้ำ ส่วนในเกมเนชั่นส์ลีกสองนัดตอนเดือนตุลาคมเขาก็เป็นแค่ตัวสำรอง เมื่อโอกาสการลงสนามที่แอนฟิลด์ถูกจำกัด ก็ทำให้โอริกี้มองหาความเป็นไปได้ในการย้ายทีมตอนเดือนมกราคมนี้ และเจ้าตัวอาจจะเลือกย้ายชั่วคราวในรูปแบบสัญญายืมตัว ตอนช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาเคยตกเป็นข่าวพัวพันกับคลับบรูซสโมสรชื่อดังในลีกบ้านเกิดมาแล้ว และมันดูเหมือนว่าจะมีโอกาสสูงที่เขาจะกลับไปวาดลวดลายในจูปิแลโปรลีกตอนตลาดหน้าหนาวนี้ เมื่อเขากลายมาเป็นตัวสำรองอดทนให้กับลิเวอร์พูลก็ทำให้คลับบรูซมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในความพยายามหวนกลับมาทาบทามนักเตะใหม่อีกครั้ง นั่นจะทำให้โอริกี้มีโอกาสได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ และเพิ่มโอกาสติดทีมชาติเบลเยียมไปลุยศึกยูโรอย่างที่เจ้าตัวต้องการ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ กลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับตำแหน่งกองหลังของเรากันอีกสักข่าว เมื่อสตีฟนิโคลอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมของเราออกมาแนะนำแบบติดตลกให้เยอร์เก้น คล็อปป์ดึงตัวอดีตลูกทีมเก่าอย่างเดยัน ลอฟเรนหรือมามาดู ซาโก้เข้ามาแก้ขัด ผมคิดว่าเราควรพยายามยืมตัวลอฟเรนกลับมา บางทีนั่นอาจเป็นทางแก้ไขปัญหาได้ นิโคลกล่าว ซาโก้เองก็ไม่ได้เล่นกับพาเลสเลยนะ โดยพื้นฐานแล้วมันขึ้นอยู่กับรีส วิลเลียม มันต้องพยายามกันอย่างหนักเลย ในเกมรับเราไม่มีโอกาสแก้ตัว ดังนั้นต้องเคลียร์บอลออกไป เล่นกันอย่างง่ายๆ และพยายามรักษารูปทรงของเกมเอาไว้ โจโกเมสจะต้องแบกรับภาระนั้น เพราะเขาคือกองหลังเพียงคนเดียวที่มีชื่อซึ่งเหลืออยู่ ส่วนโจเอลมาติฟ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะกลับมาฟิตได้ตลอด เพราะเขาไม่เคยทำได้เลย ดังนั้นโจโกเมสจะต้องเติบโตขึ้นให้ไวในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ